สวัสดีค่ะ อ่า อาจจะงงๆหน่อยนะคะ กลับมาตามคำขอนะคะ ก็อันนี้เป็นวิดีโอแรก วิดีโอที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่คือจะมาสอนเกี่ยวกับการทำ อีบุ๊กนะคะ คือแบบง่ายๆเลย ก็ตามคำขอของน้องๆและเพื่อนๆมานะคะ การทำอีบุ๊กเนี่ย จะใช้อยู่พูดง่ายๆเหมือนการทำรายงานสมัยเราเรียนเนี่ย ก็อาจจะใช้ Word นะคะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ Word ในการพิมพ์เนาะ แต่ว่าตัวตัวเขาเองเนี่ยก็ใช้โปรแกรมของ MacBook ที่มีเรียกว่า iBook Author นะคะ iBook Author ก็คือโปรแกรมสำหรับนักเขียนโดยเฉพาะนะคะ ก็คือตัวเปิดหน้าต่างออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ก่อนที่จะโชว์นั้นก็จะมาบอกว่าเวลาเราเขียนอีบุ๊กเนี่ยเราขายในไหนได้บ้าง อีบุ๊กเราก็ขายในได้ใน Amazon นะคะ ก็คือ Amazon Kindle ตัวนี้ แล้วก็ Ookbee นะคะ Ookbee Ookbee ตัวนี้ก็อันนี้เป็นด้านหลังของระบบของสำหรับคนเขียนนะคะ คือผู้แต่งนั่นเอง แล้วขั้นตอนการเขียน อีบุ๊กนี่ง่ายมากๆเลย ก็คือจะมีขั้นตอนเหมือนการเขียนรายงานเลยค่ะ แล้วแต่เราจะเขียนเป็นในเชิงไหนเนาะ วิธีการเขียนอีบุ๊กก็คือหนึ่งต้องมีโครงเรื่องนะ สิ่งสำคัญเลยคือต้องตั้งตั้งโครงเรื่องก่อน พอตั้งโครงเรื่องก็จะมีคำนำสารบัญ เนื้อหา บทสรุป แล้วก็เกี่ยวกับผู้เขียน ซึ่งอบอกไปว่าส่วนนี้อาจจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มในเนื้อหาในหนังสือของเราในอีบุ๊กของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าจากที่ได้เรียนมาจากหรืออ่านหนังสือของหลายๆคนเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างเนาะ ก็ตามนั้นค่ะ พอเขียนโครงเรื่อง ตอนแรกให้เขียนพอคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอย่าคิดว่าต้องอะไรต้อง perfect เขียนไปแรกๆอ่ะ เขียนไปเขียนไปอ่านอาจจะมีความคิดมีไอเดียใหม่ๆเรื่อยๆ พอเขียนไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะบางครั้งอาจจะติดบ้างอาจจะนั่นมากก็ทำแบบแค่พอเขาเรียกว่าอะไรล่ะโครงเรื่องไว้ก่อน และจากนั้นพอเขียนโครงเรื่องเขียนสารบัญทำเป็นขั้นเป็นตอนเสร็จแล้วเราค่อยมา add ก็คือมาเพิ่มทีละตัว ทีนี้มาดูว่าโปรแกรมที่ใช้เป็นยังไง อันนี้เป็นโปรแกรม Author iBook Author นะคะ ก็ส่วนใหญ่ ส่วนที่ใช้เนี่ยมันมีมีหลายอย่างมากเลย จะเป็นรูปแบบ แต่ตัวนี้ที่ใช้ จะใช้ตัวนี้นะคะ เพราะตัวนี้แล้วพอมันออกมา เนี่ย มันจะเป็นแบบ ชื่อเรื่อง อะไรเงี้ยให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้ จะใส่ ล่ะวิธีการ วิธีการเขียนอีบุ๊ค easy โอเค การเขียนอีบุ๊คแบบง่าย ต้องนั่นหน่อยนะคะ ตัว Mac ตัวนี้ไม่ค่อยอัปเดตตัวภาษาไทยเท่าไหร่ เวลาจะเขียนค่อนข้างจะมีปัญหา แบบง่าย ลาแต่ตัวนี้ก็จะเป็นนี้ไป ต้น chapter เวลาเราจะเพิ่ม chapter ก็คือบทที่หนึ่งที่สองอะไรเงี้ย แล้วก็ add add เพิ่ม add page add page add chapter add หรือว่า add ตัวบนข้างนี้ก็ได้นะคะ add chapter แล้วเวลาจะร่างรูปเอารูปใส่นี่ง่ายมากเลย ก็ไปที่อย่างสมมติว่า อืม ดูหน่อยนะ โอเค รูปมีเยอะมาก Let's see โอเค สมมตินี้เป็นรูป อีบุ๊คที่ตั้ง iBook cover อันนี้เป็นรูป อีบุ๊คที่ทำไป เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ค่อยจะเข้ากันเลยอะ สมมติเอารูปส้มตำใส่ ก็ลากไปเลย แป๊ะรูปต้มยำ ง่ายมาก แล้วตัวนี้เห็นไหม มันจะเป็น ขึ้นภาพโดยอัตโนมัติเรียบร้อย อันนี้อยากได้รูปอะไรอีก ลากไปเลยครับ อันนี้เอา ผักขี้เมาแล้วกัน แป้ง เป็นโปรแกรมที่เขียน ได้ง่ายมาก นะคะ ทำอย่างนี้ไปจนครบ ทำไปจนครบเสร็จแล้วก็เวลาเราเราก็เซฟ เซฟไปที่ Dropbox เวลาการเซฟไฟล์นะคะ ตัว ตัวนี้เวลาเซฟเทปเซฟไฟล์เนี่ย มันจะเซฟเป็น อ่า จะให้เซฟถ้าเป็นถ้าใครใช้ไอตัวเขาเรียกว่าอะไร Word Microsoft Word น่ะแนะนำให้เซฟเป็น ให้เซฟเป็น พี ดี เอฟ นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ เป็น พี ดี เอฟ หรือ อี พับ เนี่ยค่ะจะเป็น อี พับ ไฟล์ ก็เพราะว่าใน Ookbee หรือว่าใน เขาเรียกในในแพลตฟอร์มที่เราจะไปขายอะค่ะส่วนหลักเขาจะส่วนใหญ่เขาจะใช้ พี ดี เอฟ หรือว่าจะใช้ อี พับ ไฟล์ ก็คือแล้วก็ไปเซฟแต่ไอตัวนี้มันมีนี่อยู่แล้วมันเป็น อี พับ อยู่แล้ว นะ โอเค testing อ่าสองศูนย์ พอดีเซฟไว้ใน Dropbox เซฟใน Google Drive ดีกว่า Teasing <laughs> ไม่ใช่ เป็น testing สิโลก edit come on คืออะไรก็แล้วแต่พอดีเขียนผิดไปนะคะ แต่ว่า โอเค พอมันได้อย่างนี้มา สมมติสมมติว่ามันเสร็จแล้วเนาะ ง่ายไหม บอกแล้วว่ามันมันเหมือนการเขียนรายงาน เขียนไปตาม แต่ว่าปัญหาของเวลาเป็นเขียนนี่คือ คือมันจะจบไม่จบไม่ได้อะบางครั้งก็คือกำลังเขียนไปแล้วก็ เหมือนกับติดอะไรสักอย่าง เราก็ต้องคุม คุมอารมณ์คุมคุม ความคิดเราด้วยนะคะ เวลาเขียนหนังสือ พอเสร็จแล้วเราก็มาสมัครสมาชิกใน Ookbee เนาะ มาสมัครสมาชิกใน Ookbee ตัวนี้ก็ เขียนว่า writer dot ookbee นะคะ เวลาสมัครไปเนี่ยเขาจะสมัครสามารถสมัครแบบ Facebook หรือว่าแต่แนะนำให้สมัครเป็นอีเมลแล้วก็รหัสผ่านแต่พอดี แล้วตัวนี้สมัครไว้เรียบร้อยแล้วก็เลย เข้าสู่ระบบ ไหนนะ เนี่ยพอบนหลังบ้านของ Ookbee มันจะเป็นตัวนี้ I'm recording. <laughs>
Huh. Can I interrupt?
It's okay. It's okay. Yeah, tell me.
Hmm? I want to kiss you.
<laughs> It's okay. I love you.
Love you.
Mm.
Okay, have fun.
Okay. พอดี
That's it. That's all I came for.
Okay, I love you.
Love you.
อืมพอดีเจมมา คิดถึง <laughs> นั่งทำงานอยู่คนละที่ ก็เข้ามาที่ writer dot ookbee dot com นะคะ หรือว่าถ้า หาไม่ได้ก็ Google หาคำว่า uh, writer Ookbee มันก็จะขึ้นมาเนาะ แล้วเวลานั้นก็มาเพิ่มหนังสือ ตัวนี้เลย แล้วก็ใส่ชื่อหนังสือไปปลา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  แล้วก็คลิกดำเนินการต่อ แล้วก็ อัปโหลดไปเรื่อยๆ จากนั้นมันก็จะขึ้นว่า หนังสือของคุณรอ อนุมัติอยู่ อีกประมาณวันสองวันเนี่ยเขาก็หรืออาจบางคนอาจจะเป็นอาทิตย์ เขาก็จะส่งมาว่า ให้ หนังสือนั้น approve หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในระหว่างนั้นแล้วก็มันจะมี เขาเรียกว่าอะไร ลิงก์ ให้กรอก สำหรับรายละเอียดการโอนตัง รายจ่ายเออรายรายได้ที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยไปยังไง เนาะ แค่นี้ครับ การเขียนอีบุ๊คขายใน โลกทัวร์นี้ง่ายมากเลย ถ้าใครขยันเขียนนะคะ ตอนนี้เริ่ม ฉันเองเริ่มเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางแล้ว เริ่มจะ ชอบแบบอะไรที่มันง่ายๆสั้นๆมากกว่า แต่ใครสำหรับใครคนไหนที่อยากทำ อยากฝึกสมาธิอยาก มีลิขสิทธิ์งานลิขสิทธิ์อะไรเป็นของตัวเอง ก็คือการการเขียนหนังสือเนี่ย ก็ลองทำได้นะคะ หลายคนนี่ก็ทำอีบุ๊คที่แบบ ขายไปเองเนี่ย คือไม่ต้องผ่านพวกนี้ก็ได้ ก็ก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าบางครั้งก็ต้องระวังเรื่อง เขาเรียกว่าอะไร เขาโหลดไป เอาไปโหลดฟรี แล้วก็ เอาไป ให้คนอื่นฟรีอะไรบ้างเนี่ย ถ้าไม่หมายเรื่องนั้นก็ไม่เป็นไรอะค่ะ งั้นแค่นี้เนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ โทษทีทำแบบว่า รวบรวบเร็วๆหน่อย <laughs> คืออยากพยายามให้มันง่าย มีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ